และนี่ก็คือเครื่องนวดแป้งนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องนวดแป้งระบบสกรู feed นะครับผมก็คือจะเป็นระบบสกรูเนี่ยอัดตัวเนื้อแป้งออกมานะครับ ให้เนื้อเนี่ยเกิดความเนียนนะครับผมก่อนที่เราจะทำพวกขนมปังอะไรเงี้ยครับเราต้องการนวดให้เนื้อเนี่ยออกมาเนียนที่สุดนะครับผมไม่เป็นเม็ดเล็กๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูใกล้ๆของเครื่องรุ่นนี้นะครับ พร้อมกับวัดส่วนขนาดต่างๆนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ โอเคครับ เบื้องต้นก็ตัวอ่างนี่นะสำหรับที่จะนวดแป้งนี้นะครับผมเราก็ มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ผมวัดจากวงในนะอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับผมโดยประมาณนะ วัดจากวงในนะครับผม พื้นที่ใช้งานนะครับผม โอเค แล้วก็ส่วนตัวหัวนะครับผม ตัวโครงสร้างของเครื่องเนี่ยเป็นสแตนเลสเกรด304 ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวระบบสกรู feed นะครับผม เนี่ย นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผมตันๆเลยนะครับผมตรงนี้นะ ก็ทีนี้ตัวนี้ก็จะมีลิ้นนะครับผมสำหรับ feed นะครับ ว่าเราต้องการให้แป้งเนี่ยลงเร็วแค่ไหนนะครับ ตัวล้อเนี่ยก็มีระบบล็อกนะครับผมนะช่วยกันเครื่องขยับนะครับ โอเค นะครับผมสมมติว่าเราต้องการให้ แป้งเนี่ยลงเยอะๆแล้วก็ดึงตัวลิ้นตรงนี้ออกมานะครับผม ถ้าเราไม่ต้องการ แล้วก็ เสียบลิ้นปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้แป้งเนี่ยลงมากลงน้อย แล้วก็ตัว นี้นะครับ ตัวด้านหน้าเครื่องก็จะมีตัวนี้ขาตั้งนะครับ แถมไปให้เผื่อเราอาจออกมาเราต้องการพื้นที่ในการแบบรองรับ เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือหากไม่ใช้แล้วก็อาจจะหาโต๊ะมารองก็ได้นะครับผมรองข้างใต้นี้นะครับ แล้วก็ แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานถนัดแบบไหนนะครับ แต่แบบนี้ก็คือ แบบ ประหยัดพื้นที่นะครับผมสมมติว่าเราต้องการพื้นที่ไม่เยอะเพื่อ ดึงแป้งมาแล้วก็นวดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ โอเค ครับสำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องนี้ ใช้ระบบเกียร์นะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นหัวเกียร์นะครับผมเพื่อลดรอบ ให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่หมุนเร็วจนเกินไปนะ เครื่องจะได้มีกำลังนะครับ แล้วก็เวลาการใช้งานของเครื่องนะครับ ก็ธรรมดาครับเสียบปลั๊กปกตินะครับผม แต่ถ้าใช้งานหนักก็แนะนำให้ติดเบรกเกอร์นะครับ เป็นตัวนี้ใช้ไฟบ้านนะครับผมไฟ 220 โวลต์นะโอเค ก็มาวัดขนาดตัวถังตัวอ่างแล้วนะครับ แล้วก็วัดขนาดเครื่องนะครับ ความลึกอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับ ความสูงจากพื้นนะครับ รวมอ่างแล้วนะครับ อยู่ที่ 88 เซนติเมตรครับผม ครับ โอเค แล้วก็ความกว้างของเครื่องนะครับ อยู่ที่ 34.5 เซนติเมตรนะครับผมโดยประมาณนะครับ โอเคครับก็สำหรับตัวเครื่องตัวนี้ ก็จะมีหัวนะครับผม ด้านในนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับผม ก็ใช้เป็นน็อตอย่างนี้ครับน็อตสแตนเลสอย่างนี้นะครับ นี้นะครับ นี่คือ ระบบอัดนวดแป้งภายในของเขานะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับส่วนเวลาเราต้องการทำความสะอาดเราก็สามารถดึง ตัวชิ้นส่วนตรงนี้ออกมาทำความสะอาดได้โดยง่ายนะครับ เราใส่ขึ้นแล้วก็อย่างนี้นะครับผม ครับ โอเคครับโอเคทีนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราจะสาธิตตอนติดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เรามาลองฟังเสียง เดินเครื่องดูนะครับว่านิ่งเงียบไหมเสียงดังหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ก็กดที่ปุ่มเปิดเครื่องนะครับผม โอเค นะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าดันแป้งออกมาด้านหน้าตรงนี้ออกมาทางผ่านรูนี้นะครับ แต่ว่าเรามาดูการทำงานของเครื่องนะครับเครื่องตัวนี้จะมีเกียร์เดียวนะครับที่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ เวลาเราหยุดใช้งานแล้วก็มากดที่สวิตช์ ปิดเปิดตรงนี้นะครับผมจะมีสวิตช์ปิดสวิตช์เปิดอยู่นี่ อย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเครื่องนวดแป้งแบบสกรูคู่แบบนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับใช้งานในโรงอาหารหรือว่า งานจัดเลี้ยงงานโต๊ะจีนอย่างนี้นะครับที่ต้องการทำส่งสาขาหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ หรือใช้เป็นเครื่องที่สำหรับการเรียนการสอนก็ได้นะครับ ในมหาวิทยาลัยหรือวิชาการงานอาชีพนะครับก็สามารถใช้เครื่องนี้ไปทำเป็นอเนกประสงค์ได้ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับขอบคุณครับ